เจอก็เสมอจันทร์คือเก่าจ้า ตอนนี้ก็ ทางอ่าหลวงหรือว่าทางลาดยางนี่แหละจ้ามีการทำถนนเพิ่มขึ้นอีกเป็น สี่เลนจ้า ตอนนี้ อยู่ที่ อ่าอำเภอที่เสมอจันทร์อยู่จ้าอำเภอชุมพลบุรีตำบลนาหนองไผ่ก็ได้มีการทำถนนสี่เลน และเสมอจันทร์กติภาพเพื่อนๆไปเบิงบ้านหลังหนึ่งคือเป็นบ้านอ่า คล้ายๆว่าสาวประเภทสองคนแรกของตำบล ที่มีชื่อเสียงดังสุดๆเพิ่นมีบ้านสีม่วงจ้าบ้านสีม่วงอลังการหลังเดียวในตำบล หน้าหนองไผ่นี่แหละจ้า ห้องน้ำเพิ่นก็เป็นสีม่วงขันน้ำก็เป็นสีม่วงโอ่งก็เป็นสีม่วงบ้านเพิ่นก็ทาสีม่วงส่วนมากจ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีม่วงจ้า บริเวณโดยรอบจ้า ถนนสี่เลนก็เกิดขึ้นแล้ว มีการก่อสร้าง ความเจริญ ทำให้ถนน ขยายเส้นทางขึ้นการเดินทางคมนาคมก็สะดวกจ้า ตามไปเบิง บ้านสีม่วงที่เสมอจันได้กล่าวไว้ ข้างต้นเลยจ้า เจอกับ แม่หมีและจ้าเพื่อนๆเป็นอ่า คล้ายๆว่าเป็นผู้ที่มีไอ้คล้ายๆที่น่าเคารพจ้าเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่าสาวประเภทสองคนแรกของตำบลนี่ที่เปิดเผยตัวได้จ้าสวัสดีจ้าคุณแม่สวัสดีค่ะจ้า ซื้อเรียนก็คุณแม่ซื้อยังจ้า
ชื่อบุษลี
บุตรเรียนเป็นเป็นอ่า สาวคนแรกของหมู่บ้านที่เพิ่นเปิดเผยตัวและเพิ่นก็มีชื่อเสียงโด่งดังชีวิตที่อยู่ในอ่า พัทยาสมัยแต่ก่อนเพิ่นกับเบอร์หนึ่งละจ้า
ไม่เคยอยู่พัทยา
อ๋อขอโทษจาก
ไม่เคยค่ะอยู่ในกรุงเทพค่ะ
ข้อมูลผิด อ๋ออยู่กรุงเทพ
<laughs> ไม่เคยอยู่พัทยาเลย
จ้า ขอจับมือสัมผัสคนหน่อยนะคะจะเป็นผู้ที่เพิ่นมีผู้กว้างขวางจะเป็นแบบว่าผู้ที่เพิ่นมีชื่อเสียง
ค่ะ
และเพิ่นก็บ่อยากที่สิแบบว่าเปิดเผยอหยังมากมายจ้าก็คิดว่าเพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นมีความงามอ่าคุณแม่จะอ่าเป็น อ่ารุ่นแรกเลยเนาะ
คิดว่า
คิดว่ารุ่นแรกคุณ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 แม่เพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นรุ่นแรก เพราะว่า
ของเขตอำเภอเราละมั้ง
ของอำเภอเราเนาะเพราะว่าอายุอานามเพิ่นก็เปิดเผยได้ว่าเจ้าคุณแม่
หกสิบ ห้า
หกสิบห้าแล้วจ้ะอุ้ยเลิศมากๆเลยจ้ะเพราะว่าอยู่มาจนกระทั่งว่าแต่หกสิบห้าปีนี่บ่ธรรมดาเด้อจ้ะรอดพ้นเรื่องราวต่างๆผ่านโลกผ่านภัยมาจนว่าอ่า คล้ายๆว่าจนถึงจุดนี้ได้เนาะ อ่าถามไอ้ถามไปจะถอจ้าตอนนี้มีแฟนหรือยังจ้า
โสดค่ะ
เป็นโสดจ้า ยังโสดนะจ้า คือว่ามันหมายถึงว่าโสดแค่วันนี้ใช่ไหมคะ
โสดทุกวันค่ะตอนนี้
อ๋อโสดทุกวัน อยากจะถามเรื่องว่าแรงบันดาลใจที่ว่าบ้านสีม่วงนะจ๊ะเกิดแรงบันดาลใจอะไรจ๊ะจาก
ก็เป็นคนชอบมานานเลย
อ๋อเป็นคนชอบสีม่วง บอกว่าจะเป็นขันห้องน้องห้องน้ำเนาะหน่วยบักพงหน่วยบักพร้าวอย่างต่างๆนานาก็เป็นสีม่วงจ้า ก็เพราะว่าเพิ่นมีแรงบันดาลใจขั้นสูงสุดเนาะ มาต่อเลยจ้าตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นจัดสถานที่ใหม่เพิ่นว่าต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยต้องมีจานมี คล้ายๆว่าเป็น กิจจลักษณะเป็นรักษาคนจ้าอุ้ยเสมอจันกับเด็กน้อยอยู่จ้าคุณแม่แบบว่าให้คำแนะนำอย่างดีเนาะเป็นสิ่งที่ดีมาถึงคุยกันเมื่อกี้ถึงตอนที่ว่าคุณแม่อ่ามีแฟนไหมคุณแม่ตอบว่ายังไม่มีเนาะ
ก็โสดนะคะ
โสดค่ะคุณแม่อ่าโสดแบบนี้หมายถึงว่า
ต้องการหาคู่แบบคนเข้าใจ
โอ้โหต้องการหาคู่แบบคนเข้าใจ
อืม อ่ะเราก็มีฐานะอยู่แล้วเราก็
เออ
ไม่อะไรมากมายใช่ไหม
ใช่จ้ะคุณแม่เป็นคนมีฐานะอยู่แล้วเพื่อนก็อยากได้แฟนจ้ะ
มีบ้านส่วนตัว
อันนี้น้ำอะไรคะคุณแม่
คลอโรฟิล
อุ้ยคลอโรฟิลดื่มไปก็สุขภาพแข็งแรงชนแก้วจ้า
ขับสารขับสารพิษในร่างกายค่ะ
จ้า ขอบคุณจ้า
ไม่ขับเอานะ
อืมคุณแม่กินของมีคุณภาพแล้วก็การใส่ชีวิตก็คล้ายๆเต็มไปด้วยไอ้ ข้อคิดเต็มไปด้วยคล้ายๆว่าหลักการต่างๆนานาเหมือนเมื่อกี้
รักษาสุขภาพ
เออรักษาสุขภาพเหมือนเสมอจันเนี่ย ซื้อของมา อ่าคล้ายๆว่ามาให้คุณแม่คุณแม่เพิ่นบอกว่าไม่ถูกต้องเพราะว่าการที่จะมาใส่ถุงใส่หยังกันนี่มาว่างลงบ่ถูกต้องจะต้องมีถ้วยมีหยังเบิ่งแต่จานของคุณแม่ก็เป็นจานศิลปะของโบราณสมัยยุคพระเจ้าอ่าชัยวรมันเด้อจ้ะนี่เป็นได้ข้างกำแพงคล้ายๆว่าปราสาทบายนปราสาทนครวัดจ้า แล้วคุณแม่อยู่ข้างทางแบบนี้อ่าคุณแม่คิดว่า มันง่ายต่อการที่สิเดินทางไปบ่
ก็สะดวกในการเดินทาง
สะดวกต่อการเดินทางแล้วดิเป็นยังไงครับคุณแม่จะได้ถนนสี่เลนแล้ว
ก็ภูมิใจที่ข้ามันจะดีจะเจริญขึ้น
เออเจริญขึ้น
บ้านเราก็จะสดใส
สามารถต่อเติมได้กันเนาะ
ค่ะ
บ้านคุณแม่แบบว่าอยู่ติดกับถนนเลยก็สร้างมูลค่าเพิ่มกันเนาะอืมเพราะว่าคุณแม่เพิ่นเป็นคนที่เป็นแบบว่าอ่าคล้ายๆมีข้อกฎระเบียบ
ถ้าผู้ชายสะอาด
อืมชอบผู้ชายสะอาด แล้วมีข้อกฎระเบียบเป็นแบบว่าเป็นคนที่ วางแผน
วางแผนชีวิต
วางแผนชีวิตได้ดีเพราะว่าบ้านเพิ่นไปสร้างอาณาบ้านสีม่วง
ก็จะปรับปรุงใหม่อยู่ช่วงนี้ก็ยังไม่อะไรก็จะปรับอาจจะปรับเป็นสองชั้น
อ่า
มันมีที่บรรยากาศนั่งตากอากาศด้านบน
จ้า
ที่จะปรับอยู่
อืม
ก็ทำให้ดูสวยงามสวยงาม
ดูเหมือนเด็กมากเลยค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เนาะดูเหมือนคนไม่ถึงวัยหกสิบวัยแต่ยึดเลยนะคะดูเหมือน
เลยค่ะหกสิบหลายปีแล้ว
จ้า ดูเหมือนเด็กๆอยู่จ้ายังยังไม่เท่าไหร่
หกสิบหลายปีแล้วแต่
รักษาสุขภาพได้ดีมาก
แต่แต่ขาดคนดูแล
ขาดคนดูแล
อยาก อยากอยากมีคนมาดูใจ
มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ้านก็มี รถก็มีหม้อหุงข้าวเตาแก๊สห้องน้ำมีหมดจ้าเหลือแต่มี
สามี
ผู้มีเหลือแต่สามีที่จะมี มาหานี่แหละจ้าต้องขอบคุณคุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่นะ
ควรรักษาสุขภาพพลานามัย
อ่า
ดื่มน้ำตอนเช้า
อืม
ยิ้มอย่าซีเรียส
อ่า
พักผ่อนให้เพียงพอเมื่อกี้ก็ไม่เรียกก็นอนนะนอนไม่ได้คิดอะไรนอนเล่นนอนอะไรนี่นั่นเองไปมากมาย
อ๋อ จ้า
เราไม่ต้องไปดิ้นรนหรอกป่านนี้แล้วอายุเยอะแล้ว
แล้วคุณแม่เป็นอ่าคล้ายๆว่าเป็นรุ่นแรกนี้ของตำบลนี้ อ่าที่เปิดเผยตัวเด็ดเต็มที่นะจ๊ะ แล้วคุณแม่นี่คิดถึงว่าเรื่องรักแท้เป็นยังไงจ้าสำหรับสาวสองอย่างเรา
สาวสองอย่างเราทุกวันนี้เขาก็เปิดใจกันแล้วเนาะ
อ่า
อยู่ที่ว่าใครเขาจะมาเปิดใจว่าเราจะเปิดใจรับเขาหรือเปล่า
อืม
หรือเขาจะรับเราหรือเปล่าตอนนี้ก็มีหนุ่มลาวมาเปิดใจอยู่ก็ยังไม่ก็ยังไม่เปิดตัว
อ่า อ๋อ
ก็แซยิกกันอยู่นะ
อ่า
ยังไม่อะไรมากมาย
อืม
ถ้าแซยิกก็เออโอเคคุณรับฉันได้ฉันรับคุณได้ก็อยู่ด้วยกันได้
อย่างนี้จะต้องจะต้องมาแต่งไหม
ก็
สู่ขอ
ก็
นิดหน่อยเนาะ
เราก็ไป ก็อยู่เอ่อถ้ามันเป็นไปได้ มันก็น่าน่ามีบ้าง
น่าจะมีบ้างในการมาสู่ขอเป็นกิจลักษณะ
อืม ถ้าถ้าถ้าไม่เป็นไปไม่ได้คือเราจะอยู่แบบสบายๆแล้วก็คิดไม่คิดอะไรแล้วก็อยู่กันได้ไป
อืม
เรื่อยๆดูเขาเลย
ให้หนูขอถามไปเลยนะคะ สินสอดนี้จะเอาเท่าไหร่
จะมีคนให้เท่าไหร่ล่ะคะ
อ๋อต้องดูฝ่ายชายก่อน
ใช่
อ๋อ
หรือเราจะไปแต่งเขาหรอ
<laughs> สินสอดนี้ถ้าเป็นฝ่ายชายมานี่ประมาณสักอ่า สี่หมื่นบาทกับทองสี่บาทพอไหม
ดูดูเขา ดูดูเขาดูเรา
อ๋อดูเขาดูเราก่อน
เราถ้าคิดจะรักกันไม่อ่าสินสอดอะไรไม่จำเป็นก็คือมาสร้างฐานะด้วยกันก็ได
มาตั้งฐานะด้วยกันเพราะคุณแม่นี่ก็มีบ้านมีอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว
้
อ่าแต่คนมาอยู่เป็นเพื่อนนั่นแหละจ้า
ดูแลกันบั้นปลายชีวิต
อืม
เราคิดถึงบั้นปลายชีวิต
อยู่บ้านปลายชีวิตเนาะ
ดูแลซึ่งดูแลซึ่งกันและกันยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ที่มัน
อืม
มันมีรักแท้ก็โอเค
แล้วแต่ก็โอเค
ใช่ไหม
มีคนนอนคุยด้วยเนาะอย่างเงี้ยสิ่งแวดล้อมดีๆนะคะเดี๋ยวจะพาชมรอบๆบริเวณบ้านของอ่าคุณแม่หมีนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้างที่ว่ามีสีม่วงสีม่วงก็จะดูแค่ภายนอกอะจ๊ะเพราะว่าอ่าไม่ได้ละลาบละล้วงเข้าไปข้างในเพราะว่าก็ขอบคุณวันนี้ที่ท่านเปิดโอกาสให้ได้มาพูดคุยจ้า ชมรอบๆบริเวณด้วยกันแล้วมาสัมภาษณ์ช่วงที่สองต่อเลยจ้า